สวัสดีจ้านะคะ อุ้ยมืดเด้อพี่น้องนะคะ ขออภัยลูกตกใจ ลูกชายนอนจ้านะคะ มาเด้อกินส้มตำ มาสวัสดีจ้าพี่นี่ก็เป็นคนขอนแก่นนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนะคะ อ่า มามากินข้าวนำกัน นี่มาคอนเทนต์อีหยัง คอนคอนเทนต์กินนะคะ เอาวิธีอย่างนี้เนี่ย เอาเรื่องอีหยังนี้ ตำส้มตำนะคะผู้ใดตำบ่เป็น ตำบ่ยากเด้อพี่น้อง ผักขา สับบักหุ่ง กินก่อนเด้อค่อยเว้าวะ <laughs> หือ ที่หนูหวัดดีไปเนาะหวัดดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืมก็ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจเนี่ย อืม นั่นเด้อจ้าอืม ยิ้มใส่หางเสียง มันเป็นยูทูบเบอร์ เฮ็ดอีหยังได้แหน่เฮ็ดช่อง YouTube อะ นี่ก็ศึกษาคือกัน ตอนพี่นี้มาทำช่อง YouTube ใหม่ๆทำการตลาดเนาะเน้นอยากจะขายของเนาะ พอดูไปดูมา เขาเจ้าเน้น เน้นให้ความเน้นให้ความรู้ก่อนไหม ทำไว้ขายของก็ได้ขาย ไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ช่าง ช่อง YouTube อะแบบว่ามันน่าเชื่อน่าเชื่อถือง่ายกว่า บางทีลูกค้าเห็นปุ๊บสั่งปั๊บ ในตลอดระยะเวลาห้าปีเนาะ พี่ก็บ่เคยลืมบุญคุณลูกค้าเลยก็ขอบคุณหลายๆจ้ะนะคะ ที่สั่งซื้อสินค้าเฮามาตลอดนะคะไม่ว่าจะขายอิหยังก็ช่าง ขอบคุณตัวแทน ทุกคนพร้อม ขอบคุณพี่น้องป้องปาย แต่บ่แม่นลูกค้านำ เราจะมารู้จักกัน อนาคตสิขายขนมขนมจีนอบแห้งเด้อพี่น้อง อืม สิขายเฉาก๊วย ขายสังขยามัน มันได้อยู่แต่พี่น้องมันได้น้อย เขาก็แบบใช้อยากใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนาะ ก็เอาลูกไปนำนั่นล่ะ ให้มันนอนเทิงรถเข็นน่ะ อนาคตก็เฮ็ดหม้องนอนให้ลูก เฮ็ดหม้องนั่งแหม เชื่อมหม้องนั่งให้ลูก ให้เขานั่งเคยเห็นบ่ เหยียดขา ที่นี่กินส้มตำเนาะ มีคนถามมาว่ากินส้มตำดีปะเนี่ย มีกลิ่นมีตกขาวบ่ บ่มีเลย ส่วนตกขาวโดนๆเที่ยมีตัวช่วยดี เดี๋ยวสิมาเอามาให้เบิ่ง คันผู้ใด ที่กินส้มตำ ดู๋ดู๋ ฮอร์โมน มันปรับเปลี่ยน ได้นะพี่น้อง บางทีอะ เข้าไปที่สาธารณะ มันบ่สะอาด หรือเรามีเพศสัมพันธ์ มันสกปรกอะไร เราต้องมีตัวช่วย ล้างแค่น้ำเปล่าบ่ได้ ปลอดภัยเขาเอิ้นยังไม่ปลอดภัยเขาผิด ขอลบคำว่าปลอดภัยเขาไม่ว่า อืมเขาเอิ้นยัง มีเลขที่จดแจ้งถูกต้อง อืมอัดคลิปอย่างดีพี่น้องเนี่ยคันเวลาเว้ายังค่อยคิดดีๆเด้อ เอาอย่างจะไม่ ไม่โฆษณาเกินจริงพี่น้องบ่ได้ มันผิด มีเลขที่จดแจ้งถูกต้อง ใส่ดี ล้างแล้วรู้สึกสะอาด ไม่ใช่ออกให้เบิ่ง นี่ อันนี้ตัวซอย ที่พี่นิดใส่อยู่ประจำนะคะ มันบ่มีเสียงเนาะแต่ก็อยากอัดคลิปเนาะ <laughs> ก็ขออภัยเนาะเอออ่ะอย่าเลื่อนผ่านเนอะอย่าเลื่อนผ่านถ้าวันนี้กินส้มตำบ่อยๆเหมือนพี่นิดนะคะ อยากจะมั่นใจในตัวเองนะคะแนะนำให้ใช้นะคะ Pink Lady ค่ะ อืมเยี่ยม บอกเลยว่า ตอบโจทย์ คุณแม่ๆที่ชอบกินส้มตำแน่นอนค่ะแห่งสบายนะคะมั่นใจนะคะลดกลิ่นลดตกขาวนะคะลดอาการคันอาการคันหายไป มาลองเอาไปใช้ค่ะสามสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้าแล้วว่าแพงเลยนะคะถูกและดีมีอยู่จริงในโลกค่ะนะคะสนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้เลยจ้าพี่น้องนะคะ สั่งเข้ามารัวๆค่ะนะคะ จะขายเฉาก๊วย ให้แม่นางกวักเสกลูกค้าให้หลายๆแหน่ จั่งขายดีดี คือจั่งสิอดทนค่ะ ขายออนไลน์ก็ขายพี่น้องขายมันทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างอะพี่น้องหาเงิน เขาอยากมีเหลือกินเหลือเก็บเนาะ ถนัดทางไหนก็เฮ็ดทางนั้นล่ะ ดีๆลูก ลูกข่อยนอน นอนไปทั่วโลด กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นี่ล่ะ เอามือกินมันค่อยแซ่บ ตั้งชื่อช่องว่าหยังดี คือว่าพี่นิด Channel นี่บ่ง่ายเนาะ ผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บมาช่องนี้เหรอ <laughs> อืมจบคลิปก่อนแค่นี้ก่อนเด้อ ก็ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า กินข้าวคาปาก เฮ็ดใหม่ๆเด้อพี่น้อง แต่บ่ทันได้ เก่งทันหยังดอกนะคะ แต่อยากเฮ็ด เรื่องอัปเดตเจ้าของ เฮ็ดทุกมื้อแหมพี่น้อง